สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเกษตรcovid นะครับเช่นเคยนะครับ เราพบกันเราก็จะมีสาระดีๆมาให้มาฝากกับเพื่อนๆนะครับผม คือวันนี้เนี่ย หลังจากที่ทำเกษตรลงมาเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเจอปัญหาขึ้นเรื่อยๆนะครับในระหว่างการทำเกษตรนะครับผมคือวันนี้ ที่มานำเสนอเนี่ยจะนำเสนอเรื่องของการ DIY อุปกรณ์นะครับ DIY อุปกรณ์ที่เราจะใช้ใน ชีวิตประจำวันในการทำเกษตรนั่นเองนะครับชีวิตประจำวันในการทำเกษตรเนี่ยบางครั้งมันก็จะเจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับ อย่างเช่นอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างนี้ฮะรองเท้าบูทเนี่ย ใครจะคิดว่ามันจะมีปัญหานะครับ เพื่อนๆใช้รองเท้าบูทในกรณีอะไรบ้างผมตัดหญ้านะครับลงลงไปใน ในหญ้าในพงนะครับเดินบนขี้ดินขี้เลนนะครับหลังจากที่เราใช้มันแล้วเนี่ยปัญหามันก็คือ เพื่อนๆจะวางทิ้งไว้หรือว่าจะเอาไปแขวนหรือจะเอาไปเสียบ ค่อมกับตอไม้หรือว่าเอาเอามาวางไว้ข้างๆบ้านเพราะว่าบางครั้งบางทีมันติดขี้เลนมานะครับติดขี้โคลนมาเพื่อนก็กระเทาะกระเทาะก็ยังไม่หมดนอกจากว่าเราจะขัดมันออกถูกไหมครับ คือทุกคนก็จะวางทิ้งไว้พอวางทิ้งไว้ปุ๊บเผอิญว่ามีฝนตกมาน้ำก็จะเข้าไปขังในนี้ใช่ไหมเพื่อนๆน้ำเข้าไปขังในนี้แล้วครั้งต่อไปเพื่อนๆจะใช้อีก เพื่อนๆจะใช้อีกน้ำก็ขังอยู่ในนี้ก็ใช้ไม่ได้ และที่หนักไปกว่านั้นถ้าเกิดเพื่อนๆล้มมันถ้าเกิดมันล้ม แล้วมีคางคก หนู แมงป่องตะขาบหรือแม้กระทั่งงู เข้าไปอาศัยอยู่ในนี้เพื่อนๆบางครั้งบางทีเราสวมเข้าไปเรา เราไม่เห็นนะเพื่อนๆอันตรายมากๆเลยนะครับคือวันนี้ที่ที่จะมา DIY ก็คือ DIY ตัวเนี้ย ผมจะ DIY ตัวแขวน คือหลังจากที่ผมไปตัดหญ้ามาไปลงที่เลนมา ผมก็ ถอดมันปุ๊บเคาะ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 เอาขี้ดินเอาหญ้าออกปุ๊บ ผมก็จะแขวนมันเพื่อนๆนี่ผมอยากจะแขวนมันแบบนี้ แขวนมันแบบนี้ดียังไงคืองูไม่มีตะขาบไม่มีอะไรถึงมีเราตอนเราใส่เนี่ยเราจะเคาะเพราะว่าเราหยิบมาปุ๊บเราก็ปึ๊กปึ๊กนิดนึงอ่ามันจะเห็นว่าเออมีอะไรคุกคักคุกคักอยู่ไหมแล้วเวลาเราแขวนเนี่ยถ้ามันออกแนวเนี้ยพวกสัตว์พวกนี้มันมันอาศัยไม่ได้นะครับ และที่สำคัญคือ ไม่ว่ามันจะอยู่นอกบ้านหรืออยู่ในบ้านพอเวลาฝนตกมาน้ำไม่ขังเห็นไหม คือมันอยู่มันอยู่ทรงเนี้ยเพื่อน ฝนตกมาน้ำไม่ขังและที่ดีกว่านั้นคืออะไร ขี้เลนที่มันติดอยู่ตรงนี้ถ้าฝนตกมามันชำระล้างเราไม่ต้องขัด ดีไหมดีเพราะฉะนั้นจะ DIY อุปกรณ์ตัวที่จะเอาไว้แขวน รองเท้าบูท นะครับ เดี๋ยว จะทำให้ดูว่า จะทำยังไงนะครับ ก็บอกทั้งข้อดีข้อเสียไปแล้วเนาะถ้าเกิดกรณีที่เราใช้แล้วเราไม่เก็บมันเป็นยังไงแต่ถ้าเรามีที่เก็บมันดียังไงเพื่อนๆอันนี้เป็นกรณีหนึ่งที่ เกษตรcovidจะนำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นการ DIY ในเรื่องต่างๆที่มันจะช่วย เราในเรื่องของการเกษตรมันจะเซฟในเรื่องของการเกษตรแล้วก็มันจะ ลดลดต้นทุนหรือลดค่าแรงอ่าหรือลดระยะเวลาไม่ว่าอะไรก็ตามที่ ในช่องเกษตรcovidทำก็คือจะเอามานำเสนอกับเพื่อนๆนะครับเป็นสิ่งที่เราทำแล้วก็นำมาเสนอกับเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเกษตรcovidด้วยนะครับเกษตรcovidทำแล้วมันเป็นประโยชน์กับคนอื่นเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเป็นประโยชน์กับเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับก็อยากให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผมยังไงติดตามกันนะครับไปดูกันเลยเราก็มาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับผมอุปกรณ์ในการทำนะครับก็ อย่างแรกก็ต้องมีท่อสี่สิบห้าองศา พี วี ซี นะครับสี่หุ่นนะครับนี่ท่อสี่หุ่นนะครับ อันแรกนะครับแล้วก็มี นี่ครับ อันนี้สี่สิบห้าองศาสี่หุ่นอันนี้เป็นท่อ พี วี ซี สี่หุ่นนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นดอกสว่านครับเป็นดอกสว่าน อ่าเบอร์เล็กๆหน่อยนะครับ เพื่อเราจะเจาะ แล้วก็ ไขขันน็อตนะครับแล้วก็อันนี้เป็น น็อตนะครับเป็นน็อตเกลียว เป็นน็อตเกลียวปล่อย แล้วก็อุปกรณ์ ต่อมาก็จะเป็น สว่านนะครับ พร้อมหัว หัวแฉกนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรองเท้าบูทที่เราจะ นำมาแขวนนะครับ อ่าทีนี้ขั้นตอนก็จะคือจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเลื่อยนะครับเลื่อยตัดท่อนั่นเอง อ่าเราจะจำเป็นจะต้อง ออกแบบว่าทิศทางของการ แขวนเนี่ยมันจะอยู่ยังไงนะครับเราจะแขวนยังไงอ่ะสมมุติว่า นี่เป็นรองเท้าของเราเราก็จะแขวนมันสวมมันอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่เราจะสวมมันอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ระยะของ ท่อที่มันยาวออกมาเนี่ยมันก็ควรจะ อ่าเสียบแล้วพอดีกับรองเท้านี้ถ้าเป็นรองเท้าที่ยาวขึ้นก็จะควรจะ ยาวขึ้นนะครับตัวท่อนะตัวท่อเสียบตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองวัดท่อดูว่า มันยาวเท่าไหร่นะครับนี่ประมาณนี้ เราควรจะเสียบเข้าไปได้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่อตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะ ตัดมันนะครับให้มันได้ขนาดเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยว ค่อยเจาะในส่วนของข้องอสี่สิบห้าองศาครับผมโอเคเดี๋ยวเราเริ่มตัดกันเลยนะครับ ได้มาแล้วครับเพื่อนๆนี่ก็คือท่อสี่หุนที่จะมาเสียบรองเท้านี่พอดีเลย นะครับก็จะแขวนอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองเอาท่อ ข้องอสี่สิบห้าองศา นะครับมาลองเสียบดูก่อนนะครับ นี่ทดลองเสียบอย่างนี้ปึ๊บ เสียบอย่างนี้ปึ๊บอ่ะแขวนได้พอดีเลยนี่ โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเจาะท่อ ที่เป็นข้องอสี่สิบห้าองศานี้นะครับ วิธีเจาะก็คือเราจะเปลี่ยนเป็นดอกสว่านก่อนนะครับคือ น็อตเกลียวปล่อยตัวเนี้ยมันก็จะต้องใหญ่กว่าดอกสว่านนี้นะครับดอกสว่านจะเล็กกว่าเพราะเวลาเราเราแค่เป็นเจาะนำไปนะครับแค่เจาะนำไปเฉยๆโอเคก็ถ้าเราได้ ดอกสว่านแล้วเราได้ ในส่วนของสี่สิบห้าองศาแล้วเราก็จะเจาะไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ เพื่อนๆนี่เราก็เจาะแล้วนะครับให้เจาะทะลุสองฝั่งเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาน็อตเนี่ย มาร้อย อย่างนี้แล้วเราก็เอาน็อตเนี่ย ไปยิงกับข้างฝาอ่าแล้วเราก็เอาน็อตเนี่ยไปยึดกับข้างฝา ผมได้เจาะรูไว้เอาไว้แล้วนะครับ คือทำทำหลายอันนะครับก็เลยเจาะรูเอาไว้หลายอันนะครับ อันนี้นี่ที่รูที่เจาะไว้เราก็จะ ขันมันเข้าไป อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ให้มันทะลุสองฝั่ง นี่ครับ แล้วเราก็ เอาด้านนี้นะครับไปยึดกับฝาผนัง ไปยึดกับฝาผนังอย่างนี้ อ่า สมมุติอันนี้คือฝาผนังแล้วเราก็ยึดกับฝาผนังไปอย่างนี้นะครับ ฝาผนังบ้านเรา แล้วเราก็เสียบอันนี้ไป เสียบอันนี้ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอารองเท้ามาแขวน นี่ครับง่ายเพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าประโยชน์มันคืออะไรนะครับการ DIY ครั้งนี้นะครับ มันจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับก็ยังไงเพื่อนๆคอยติดตามแล้วกันนะครับว่า หลังจากตรงนี้ผมจะเอาไปติดตั้งแล้วก็จะให้เพื่อนๆได้ดูว่าหลังจากติดตั้งเนี่ย มันดียังไงนะครับแล้วก็ประโยชน์มันคืออะไรนะครับผมโอเคงั้นเราก็ ติดตามไปที่หน้างานกันเลยนะครับ เพื่อนๆครับ นี่ครับผมเอามาติดไว้นอกบ้านเป็นไงเพื่อนๆนี่ครับอย่างที่ผมบอกครับ อันนี้เป็นรองเท้าขนาดสั้นนะครับพอมันขนาดสั้นเราก็จะใช้ ท่อ พี วี ซี สี่หุ่นที่เราตัดสั้นลงนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ก็เป็นอะไรที่ติดไว้นอกบ้านนะครับ ก็คือสามารถที่จะ พอเลิกใช้แล้วเราก็เอามาเสียบ นะฮะเอาไว้ตรงนี้ได้ เราไม่ต้องวางกับพื้นเพื่อป้องกันไม่ให้แมลงงูต่างๆเข้าไปอาศัยนะครับ ก็จะมี รองเท้าบูทที่เป็นขนาดสั้นและเป็นขนาดยาวนะครับ ถ้าเป็นขนาดยาวขึ้นแบบนี้ครับ เนี่ยฮะเราก็จะใช้ท่อ พี วี ซี ที่ยาวขึ้น ก็คือวัดขนาดให้ดูว่าเนี่ยฮะ มันจะพอดีกับการที่เราจะใช้เสียบ รองเท้าบูทที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยน้ำหนักมันก็มากขึ้น เพราะฉะนั้น ตัวท่อ ที่เป็นข้องอ สี่สิบห้า องศาเนี่ยครับ ก็ควรจะเป็นขนาดหนานะครับ อันนี้คือนี่ฮะ ขนาดสั้นพอดีเลยนะครับ ถ้าน้ำหนักน้อยเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าน้ำหนักเยอะเนี่ยก็จะต้องให้มัน แน่นหนาหน่อยนะครับ โอเคก็สำหรับ คลิปนี้ก็ DIY สำหรับที่เสียบรองเท้าบูทนะครับ ก็เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับสำหรับเกษตรต่างๆ เกษตรcovid ก็จะนำ สิ่ง เหล่านี้มาเสนอให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพราะว่า ถ้ามันเป็นประโยชน์เนี่ย ก็ อยากให้เพื่อนๆนำไปใช้กัน เพราะว่าการทำเกษตรเราก็ต้องหาวิธีที่ทำให้เราสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยมากที่สุดนะครับ ยังไงซะถ้ามันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆก็ ให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเกษตรcovid ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ